ไม่มารักเราสักทีอะไรไม่ถึงขนาดนั้นเนี่ยเมื่อกี้หน้าโจเครียดไปหน่อยถ้าโจรีแลกหน้าได้นีรผมเป็นกระแสก็ไม่รู้เดี๋ยวขอขอไปทำฟิวอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาให้ดูอีกทีอ้าวใคก่อนเมื่อวานผมได้โจโจไปเรียกน้องน้องเปรี้ยวมาสิจริงจริงนี่พูดถึงใครเนี่ยเชิญพัชชานีหญิงไอ้เอ็เนื้อออกได้แล้ว ให้ไปเรียกมาทำไมไม่ไปรับเดียวรอบเดียวมันเพื่อหาดเล่าเนื้อออกได้เล่าแปะอะไรแปะเล่น นี่ก็ตายิ้มเลยนะเครียดหน้ายิ้มาเครียดตาเครียดมากเลยครับตาตาเละเอ้ยแต่ตาตาชูหน่อยรูมกลิ่นหม่อยครับออันนี้มีแดนเซอร์เด็ก18คนนะครับ Gracias. Ah,